สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับผมเนาะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับภาพรวมเนาะแต่ว่าหลักๆผมจะเน้นให้ในรอบปกตินะครับตัวรองตัวรองนี่อาจจะเป็นบางวันบางทีก็ให้รอบ วี ไอ พี บ้างแล้วก็รอบพิเศษบ้างนะครับเนาะก็ เป็นบางรอบนะครับที่ผมให้ไปนะครับแต่ว่าเน้นๆหลักๆเลยจะให้เน้นรอบปกตินะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้เนาะในรอบปกติ ส่วนนะครับแนวทางเมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครตามเนาะก็ถือว่า เดินดีมาหลายวันแล้วนะครับพี่ๆในรอบปกติเนาะวานนี้ยินดีด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็มาตรงๆเน้นๆเลยนะครับพี่ๆเมื่อวานนะครับผมให้วิ่งรูดที่แปดเนาะเน้นรอบปกตินะครับรอง วี ไอ พี นะครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจหนึ่ง สอง เก้ากับห้า เจ็ดของเราไม่มีเนาะไม่มีแปด รอบพิเศษนะครับเจ็ด หนึ่งไอ้เจ็ด เก้า หนึ่งกับหนึ่ง แปดนะครับของเราเนาะในรอบพิเศษเนี่ยใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆเข้าไปที่ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับมาในตัวเน้นเนาะถ้าเกิดใครเอาไปเสี่ยงโชคในรอบพิเศษนะครับ ส่วนในรอบปกติสี่ ห้า สี่กับแปด หกนะครับในรอบปกตินะครับพี่ๆใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเนาะนะครับผมเข้าไปที่แปด หก ตรงๆนะครับเน้นๆนะครับ ก็ถือว่าได้เฮกันนะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี สาม สี่ หนึ่งกับห้า สองของเราไม่มีนะครับในตัวรองนี่หลุดไป วี ไอ พี ก็ ถ้าเป็นสายรูดก็มาสองรอบเนาะรอบพิเศษกับรอบ รอบปกตินะครับผมเนาะแต่ถ้าเป็นในตัวเน้น นะครับก็มาแปด หกตรงๆในรอบปกติ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนในทางของนะครับวันนี้นะครับพี่ๆวันอาทิตย์นะครับก่อนไปรับชม ก็ขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆก็สำหรับนะครับผมเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองเนาะนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่อหลองเองก็เข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ วันนี้เม็ดเดียวของเรานะครับผม สายวิ่งสายลูดเนาะ สายวิ่งสายลูดนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่เลขเก้านะครับวันนี้ เน้นให้ในรอบปกติรอง วี ไอ พี เช่นเคยนะครับ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่นะครับ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้านะครับ สามตัวนะครับผม สามตัวหลักร้อยผมให้ไปที่ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าเจ็ดนะครับผมเนาะ เจ็ดเก้าห้ากับเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับเลขหาม เก้าห้านะครับตัวเน้นตัวเจาะเนาะ แล้วก็จะเป็นที่เก้าสอง เก้าศูนย์นะครับ เก้าแปด นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ เนาะวิ่งรุ่นที่เก้าเน้นรอบปกติลอง วี ไอ พี นะครับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นที่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับหรือว่าท่านใดชื่นชอบในทางตัวเลขเอาไปเสี่ยงโชคตั้งแต่รอบเฉพาะกิจก็ขอให้ดวงเฮงดวงปังทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ